เกเกปุพพะเวณีดะปะกอลุปะพพวะเนาะปะพพวะตะไคตะเนยะอิปุเลหะเลกะเนฉะถะปะเลหาลูกวยดอทีโลตะตอนี่เนาะเฟโอเวดะเลกะเนจุดอเบกลอเบจิอุ้ยบลอนี่ดะอะเวดะตะเลปะลุกวยทีโลเลลอลอเบกลอตะเจีบกูกูดะตอชนดตะสมิสมุนลอแผ่นนี่ตะตอ อุบลอนี่เดออเมริกันนี่ไปชาเวด้ตาออตาออตาตละเล็กเลกกปบาไพนี่โอ้มเนาะเอย่นะฮูเลอเอาไปปรชาป่าว่าโอ้ยบ้านนตะกเลอต้นพึ่งอุตะเนะเอาไปอุตนี่อเอาลปุยโอไปได้เพนเพนนี่อาโคแต่ละเตียเลกว่าชาวเวด้าเพนนี่โอ้เนอะอาโคนี่เดอเอ่ออยู่ปุนเลี้าต่อเลยย่เมือเลปุยอลูเนาะอ่ชุเราได้เลตินเพื่อปูบ้าเช่นอะไรเยือท่อเร่หรอกก นาแค่เร่อนีเราจะดว่าืวาเวลาจะชิโคพเนาะเดคีเอลุยเยคือนูโคุยิชิชิตอร์ชิคีชิตอรชิลุยชิเยชิคือชินูุยชิโคโอเวลาชิโคพูนเดอะเอาเวชาวิได้จะปเนายิปุ้ยห้กะปุยเวดคิดเนาะเกวดาคีปอเออเอาวนี่เะไม่เวได้ปอพรว่าหรอ้นี่งอยากโชเตอเล่านาะไม่สมยีเน่ออาเยกันหอมั้นาอายกันหรอ เออตอนเราจะต่อบ้าต่อชาวเวปุ่ยดีตบอเนาะไม่ไม่ดีต่อเดินหนูโบแม่พลูเกลคู่ถ่อแผนนี้เนี่ยดูอท่ทอร์ตอนนี้ที่ว่าชาวเวดยเย่พอเนี่คีชีมาไม่ไม่เย่พอคีชีเนี่ยตอนนี้ก็ลเลยไม่ได้สองสี่หกก็บ้าคือชินวิชีเนาะแต่ตูเดบอววาบะโอเคเอาไว้นี่ยไม่ไว้ได้ต่าอเออปอบานเจนี่จะบล็อคเาเนาะเจนี่มานเนี่ยปอบบ้าจะบล็อคเรใครม่ตัเลือกอรเป็นปอบอเปล่าดีวเนี่เนี่ยเะนั สิกงขอดอพุกลนวิมลนีเดนบกาลน้มาคุยอีอะกโปกะเป๋ลอะปปอะปปาด้วยแล้วนปาตีกัได้อะพอบบพูนอนะคุยท่าเดอะจะซะะเซว่าะเซวอลเจียปนีปารเลีกวิหมวินอกลนนชูดชอตดีนกนนอวิกมานักข้อลอเนอวิลนอปานอนี่ก็พอไปซิกรกลืมอนอโอเคเอาไว้มีไว้ได้ ปอพอวว่าจะช่วงนั้นปอเราก็คอตัวบาเวด้าแบบใหา่เลยน่อยที่ลาปุกยป้าเลจจชาวเวดาเมื่อเวด้าเลือกคือถัดเดียวกรู้คือเบปันอ๋อาตเราแบบยลยได้เออโอเคไม่ไม่เลยดูลาลาสาสารอนออัลซิก็เสรโอเคโอเคเอาไว้ปอพอว่านอตัวคู่ก็เตอ่เลือตาจะนิ่งใหญ่เลือดเยอะอบ้านนี่หรอ 啊,不要的地方的果果都摘了哦,啵佛哇,勒阿普伊嘟,布約奇坡普。OK, 他藍了。